สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะพามาดู วิธีการปลูกผัก ปุ๋ยพืชสดนะคะ หรือว่าปุ๋ยจาก เศษ ต้นผักเก่าของเราเนี่ย สไตล์ คุณยายชาวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักของคุณยายชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ ที่เรากินไม่หมดเนี่ยค่ะ กินไม่ทันหรือว่าเนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บไปกินบางส่วนเนาะ ที่เหลือเราก็จะเนี่ยค่ะ หักๆนะ แกก็จะหักๆทิ้งนะ เตรียมปลูกใหม่ค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่ปลูกตอนนี้นะ ไม่เอาไปทิ้งนะ ก็จะเอาทิ้งข้างๆแปลงแบบนี้ค่ะ นะคะ ให้เขาเหี่ยว ให้เขาแห้งไป แล้วเราก็จะ ปั่นดินไปเลยค่ะ ปั่นดิน เหมือนพวกหญ้าพวกอะไรแบบนี้เนาะ ก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ กลายเป็นปุ๋ยไป ดินก็จะดีค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นการ แบบปลูกผัก นะคะ แล้วก็กินไม่หมดเราก็ไม่ต้องไปทิ้ง ไม่ต้องตัดอะไรอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นเศษผัก เศษอะไรเงี้ย พวกกะหล่ำปีอะไรเงี้ย แล้วก็ที่เรามันเสีย นะคะ หรือผักในผักในครัวที่เรา แบบ เศษผักอะไรเงี้ย ก็มาฝังไว้ข้างๆแปลงผักได้นะคะ อันนี้ก็คือการทำปุ๋ยพืชสดแบบ ง่ายๆมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ อาจจะดูรกๆหน่อย แต่ว่านี่ก็คือวิธีการพื้นๆบ้านๆนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ดินเราก็จะดีด้วย นะ เวลาใส่ปุ๋ยแล้วก็ ปลูกผักแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ แต่ว่าดินเราดีมันก็ทำให้ผักงามนะคะ นี่ ก็กะหล่ำปีก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่มี เอ่อ แขนงกะหล่ำปีเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแขนงกะหล่ำปีเนาะ ไม่ ไม่ใช่คะน้านะคะ สวยๆเขียวๆมากเลยค่ะ บางส่วนแกก็ตัด ตัดไปนะคะ ตัดไป แต่ที่เหลือนี่ก็ยังกินได้ค่ะ นี่นะคะ ไปผัด ไปผัดอร่อยดีค่ะ ตอนชอบกินนะ ชอบกินแขนง กะหล่ำปีนะคะ แขนงคะน้าอะไรอย่างเงี้ย ตระกูลเนี้ยจะชอบค่ะ หักไปเลยค่ะนะ ไปหักใส่หมูสามชั้น หรือใครจะทำราดหน้าก็ได้นะ ใช้นี่แทน ทำใส่ทั้งท่อนแบบนี้เลย น่าอร่อยนะ น่าอร่อย อันนี้แขนงใหญ่หน่อย อันนี้ อันนี้เหมือนคะน้าเลยนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มหมดฤดูกาลแล้วนะคะ เราก็มายังพอมีให้เก็บอยู่ เพราะว่าเขาจะออก ออก ไม่พร้อมกันนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้พอเนาะได้ กระทะหนึ่ง ผัดใส่หมูสามชั้นใส่พริก อร่อยดีค่ะ บล็อกโคลี่ดอกบล็อกโคลี่ ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ ใกล้หมดฤดูกาลแล้วนะคะ บล็อกโคลี่งามๆอวบๆค่ะ สวยจังเลย เนี่ย กอนี้งามมากเลย เป็นกะหล่ำปีนะคะ เอาแขนงไปกิน นี่ค่ะกะหล่ำปีนี่นะคะ อันนี้ก็แตกดอกออกมาค่ะเพราะว่า รูปใบไม้ผลินะ ก็จะไม่ห่อ ค่อย ไม่ค่อยเอ่อห่อแล้วค่ะแต่ว่ามันแตกออกมาแบบนี้เนาะ กะหล่ำปีค่ะ สวย บรรยากาศวันนี้ครึ้มๆฝนตกนะคะ วันนี้ก็จะ ขุดดินอะไรไม่ได้นะคะ พามาเดินเล่นค่ะ นี่เป็นผักทาระค่ะ ต้นทาระหรือผักหนามที่เราเรียกกันนะคะ ตอนนี้ก็หมดฤดูกาลแล้ว เนี่ยก็ ใบแก่นะคะพาเพื่อนมาดูใบแก่ นี่หนามจะแบบ แหลมคมนะคะ ใหญ่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะแก่ๆแล้วมันจะกินกินไม่ได้ กินไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหนามแหลมเนาะไม่น่าจะอร่อย อันนี้แต่ก็ยังมีแบบว่า งอกมาอยู่นะคะ บางต้นยังเพิ่งออกแต่ว่าเราก็จะ ไม่ค่อยกินแล้วค่ะแต่ถ้ากินก็ได้แต่ว่า เหมือนจะ เรากินไปเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยช่วงต้นฤดูเนาะ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้เขาแก่ไป กินเยอะเดี๋ยวจะดับแนวนะคะดับแนว ก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะว่า หลังจากที่มันโตเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ใบใหญ่นะ ต้นสูงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังพอได้อยู่นะถ้าจะกิน แต่ว่าคือเรากินเบื่อแล้วนะคะเพื่อนกินเบื่อแล้วแต่เก็บก็ได้นะนี่นะ ประมาณนี้ก็ยังกินได้อยู่ แต่ว่าไม่เก็บดีกว่า นะคะปล่อยเขาแก่ แล้วก็หมดฤดูกาลของการเก็บผัก หนามผักทาระเลยนะแต่ก็ยังเก็บได้อยู่นี่นะคะ แต่ใบแบบเนี้ย ไม่กินแล้ว มันแก่นะคะ นี่ค่ะนี่อันนี้คือต้นสูงใหญ่ ปานเพื่อนมาชมเนาะเพราะว่ามีบางท่านอาจจะยัง สงสัยว่าเออเราหักยอดออกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะต้นข้างหลังนู้นก็คือ ยังเพิ่งออกยอดนะ บางทีเราเพิ่งแบบว่าหักไปอะนะหักไป มันก็เลย เพิ่งออกมาใหม่อย่างเงี้ย พาดูสวนผักหนามต้นอ่อนเขาก็จะมีนะคะดูผักป่าผักอุโดแป๊บเดียวสูงใหญ่ ตอนนี้คลิปที่แล้วมาเก็บสองวันที่แล้วนะ ยังเล็กๆอยู่ตอนนี้สูงใหญ่มากเลย กินไม่ทันค่ะ แล้วก็กินตอนเด็กๆนี่แหละ อันนี้ก็ตรงนี้นะใบออกเต็มเลย ส่วนผักหนามเนี่ยออกเต็ม ออกต้นงอกมาเพิ่มนะคะแล้วเราก็ขุดไปปลูกที่ใหม่ค่ะ มันจะสามารถงอกได้สองที่นะก็คือ จากรากมันด้วยแล้วก็จาก เมล็ดมันด้วยค่ะ สามารถปักชำอะไรแบบนี้ได้นะ คือขยายพันธุ์จากลำต้นก็ได้จาก เอ่อเมล็ดก็ได้นะคะแต่ว่าเมล็ดอาจจะช้าหน่อย นะแต่ถ้าเป็นปลิวไปตามธรรมชาติมันก็จะ งอกตามธรรมชาติค่ะพาเพื่อนมาดู ผักอุโดะ ผักอุโดะที่โตขึ้นมากแล้ว ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะตรงนู้นก็เป็น ที่คนอื่นนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นเมล็ดทางนี้ปลิวไปนะคะ ต้นโตมากเลยอันนั้นคือเขาไม่เคยทำอะไรเลยอะ เฮ้ยแต่เหมือนมีจะมีรอยตัดอยู่ ใบเยอะๆแบบนี้เลย เลิกกินแล้วนะคะ ถ้าไปปลูกบ้านเราการว่าไปปลูกบ้านเราอากาศมัน มันไม่มีฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมอาจจะมีฤดูใบไม้ร่วงแต่ว่าไม่ได้ร่วงเหมือนที่ ตามประเทศที่มีสีฤดูนะคะ มันจะร่วงไม่แน่ใจนะอันนี้ก็คือ การคิดว่านะก็คือคิดคิดเอาเองไม่ใช่คิดเอาเองเขาเรียกอะไรอะ เออประมาณว่าคิดว่าประมาณนี้นะอืม คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีการใบร่วงใช่ไหมมันก็จะเป็นเขียวตลอดเหมือน ผักกูดบ้านเรามันจะเขียวตลอดใช่ไหมเป็นแบบแก่ๆหรือว่า มันไม่มีแบบโผล่ออกมาเหมือนหลังหิมะละลายนะคะ การคิดว่าเพราะเพราะ เพราะฉะนั้นเวลาไปปลูกบ้านเรา มันไม่ได้เป็นแบบที่ญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ มันไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะ การคิดว่านะ แต่ไม่รู้ว่าความจริงจะเป็นยังไงนะก็คือสันนิษฐานเอาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันจะจะเป็นใบแบบนี้ตลอดใช่ไหมเพราะว่าบ้านเรามันฤดูร้อนใช่ไหม อากาศค่อนข้างร้อนใช่ไหมแต่ทางเหนือ ทางเชียงรายอันนู้นกันไม่รู้นะเออแต่ถ้าไปปลูกตาม เอ่อภาคใต้ภาคอีสานกรุงเทพอะไรเงี้ยที่มีอุณหภูมิที่ ประมาณโดยเฉลี่ยแล้วยี่สิบองศาขึ้นเนี่ย นานๆจะมีฤดูหนาวนะ จะต่ำกว่ายี่สิบแต่ว่าก็แค่แป๊บเดียวนะการว่าใบมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นรูปภาพแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะคิดเหมือนกันไหม เออเพราะว่าที่มันงอกเป็นตาออกมาเนี่ย เพราะว่า ใบไม้ร่วงแล้วก็แตกออกใช่ไหมคะใน คือมันมีสี่ฤดู นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่แบบสนใจไปปลูก และให้มันเป็นอย่างนี้การคิดว่ามันไม่น่าจะได้นะ อืม นี่ค่ะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ ค่ะเมาท์มอยเสร็จแล้วก็เข้าบ้านแหละ พามาดูบรรยากาศ ฝนตกอากาศหนาวเย็นอยู่นะคะเย็นอยู่ค่ะ โห หนาวเย็นหนาวเย็นหนาวหนาวบรีบรี ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักของแม่ย่านะคะ คุณยายคุณย่าชาวญี่ปุ่นนะคะก็ จะปลูก ทำแปลงแล้วเวลานั้นก็เอาพวก ผักกะหล่ำผักอะไรที่เราปลูกแล้วก็กินไม่หมดเนี่ยมาฝังไว้นะคะ มาฝังไว้ในดินค่ะ เขาจะได้เป็นปุ๋ยนะคะ ฝังอาจจะฝังไว้ในช่วงก่อนฤดูหนาวหรือ ตอนไหนก็ได้แต่ว่าจะไม่ฝังลงไปที่แปลงนะคะ จะฝังแบบข้างๆนะข้างๆข้างๆแปลงผัก แบบนี้ หรืออาจจะฝังตั้งแต่ ก่อนหน้านั้นนะคะหรือว่าไปเอามาทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ใช้รถไถปั่นนะคะให้เป็นปุ๋ยค่ะ นะนี่ค่ะก็เป็น วิธีพื้นบ้านนะคะเราจะได้ไม่ต้องใช้ สาร ปุ๋ยเคมีเยอะนะคะแต่ถามว่าใช้ปุ๋ยเคมีไหมก็ใช้อยู่นะ แต่ว่าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะแล้วก็เราก็มี พื้นฐานของดินดีอยู่แล้วก็คือใช้ทั้งสองอย่างค่ะ ใช้ทั้งสองอย่างนะคะไม่ใช่ว่าเออจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยก็ใช้แต่ว่า เราก็ใช้ปุ๋ยพืชสดด้วยนะคะ เนาะถ้าใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวดินอาจจะแข็งด้านอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ลองไปทำกันดูนะคะการคิดว่าน่าจะ เป็นวิธีดั้งเดิมที่ ช่วยให้ปลูกผักได้สวยงามนะดินดีด้วยค่ะดินดีนะ อาจจะเป็นที่สภาพดินด้วย แต่ว่าก็ ลองทำกันดูค่ะ ไม่เสียหลายนะคะ ผักที่เราทิ้งเราอะไรเงี้ย เรากินไม่หมด เราปลูกแล้วเราก็ กินไม่หมดเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก นะ อันนี้จะเป็น ผักกาดดอกพวกตระกูลผักกาด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาก็ประมาณเดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าก็จะได้เก็บแล้วค่ะ เป็นผัก ที่ได้กินเร็วในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ ค่ะ เอาบรรยากาศดอกฟูจิบ้านแม่ย่ามาฝากนะ นี่ก็อยู่ข้างๆบ้านเลยนะคะ สีม่วง เป็นฟูจิบ้านนะ ฟูจิป่าก็จะมี บรรยากาศ อันนี้เป็นใบเมเปิล เมเปิลพันธุ์นี้ จะเป็นสีนี้นะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนสีในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เอ้ยร่วงนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลย ข้างหลังก็คือใบเมเปิล ใบโมมิจิเหมือนกัน แต่ว่าคนละสีค่ะ คนละพันธุ์เนาะ พาไปดู ดอกชากุนาเกะ โอ้โห เราไม่ได้เข้ามา หลายวัน เริ่มจะเหี่ยวแล้ว ตายแล้วเราเกือบไม่ทันการนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูของเรานะ ฤดูใบไม้ผลิก็จะรวดเร็วอย่างนี้นะ โอ้โห ร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดแล้วเพื่อนๆ ไม่พามาดูเลย นี่ก็จะกลายเป็นสีชมพู แต่ว่าโดนฝนไปซะแล้ว ไปเป็นตระกูล ดอกซูซูจินั่นแหละค่ะ แต่ว่า จะใหญ่กว่า ตรงนี้ยังเป็นสี สีสวยอยู่นะคะ ซูซูจิสีสีส้มค่ะ สีนี้ก็มีค่ะ สีหวานละอ่อนละมุน พันดอกเล็ก พันดอกเล็กนะคะ ดอกซึบากิ นะคะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง พันธุ์นี้จะบานหลังสุดนะคะ พาไปดูดอกอันนี้นะคะ ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อค่ะ แต่ว่าตอนแรกก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะเริ่มกลายเป็น สีขาวค่ะ เนี่ยค่ะ ลุงกับแม่มาแล้ว เข้าไปดูนาอะไรทุกอย่าง นี่เป็น black peppermint นะคะ งอกเอง คือเคยซื้อมาปลูกนะ แล้วก็ เขาก็ลามมาทางนี้ ดูขึ้นเต็มหนองน้ำเลยลอกออกไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย ยังไม่ไม่ออกไปนะคะ